สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ในสวนป่ายูคาของเจ้าของเองเด้อค่ะ เห็ดกำลังออกค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อค่ะนี่เห็ดค่ะ เห็ดกำลังออกจ้า นี่นี่อีกอันนึงเด้อจ้านี่ดอกนึงอีกดอกนึงอีกดอกนึงเห็ดเพิ่นกำลังออกเนาะจ้ะจ้าเห็ดค่ะเห็ดเห็ดผึ้งขมดอกงามๆจ้านี่เจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยงามปานใดตรงแนมเบิ่งดีๆแหน่สีเพิ่นสิเข้ากันกับใบยูคาเด้อค่ะ นี่จ้าดอกหนึ่งนี่ดอกบักใหญ่เลยตัวนี้ นี่จ้ะ นี่เด้อค่ะ เห็ดอยู่สวนยูคาของเจ้าของเองค่ะได้มาเก็บเห็ดจั่งซี้ก็คิดฮอดลูกสาว ลูกสาวไปโรงเรียน ก็เลยบ่มีไผมาเก็บเห็ดนำเลยจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขมมีแต่ดอกงามๆดอกงามๆกำลังออกจ้ะ นี่ฝนก็สิตก คันฝนตกมาอีกแล้วนี่คือสิได้เก็บเห็ดกันแบบม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดจ้ะพี่น้องเราก็ย่างหาไปเรื่อยๆเด้อค่ะ โอ้ย อีกดอกหนึ่งจ้า แฮ่งย่างแฮ่งพ้อเนาะเห็ด มื้อวานก่อนอีแม่เลามาเก็บไปแล้วเด้อจ้า มันก็เลยบ่ค่อยหลาย ดอกนี้แม่นบ่ นี่เด้อค่ะ โอ้ย เกือบลุกขึ้นหนีเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เพิ่นดีอยู่จั่งซี้ โอ้ย ดอกนี้ดอกงามงาม ดอกงามคักพี่น้อง อืม